สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดต NBA นะครับประเด็นร้อนในช่วงนี้เนี่ยจริงๆไม่ใช่ช่วงนี้หรอกมันน่าจะผ่านมาประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับกับเดริกโรสนะครับที่ประกาศ retire ไป และตรงนี้ครับผมก็ได้ทำเสื้อจริงๆทำเสื้อตัวนี้ไว้นะ ให้เขาวาดนานแล้วแต่ไม่เคยได้ออกมาขายสักทีนะครับแล้วกลายเป็นว่าพอเดริกโรสประกาศแบบนี้ผมก็เลยต้องออกมา อันนี้คือเป็นเสื้อที่ทำไว้นานแล้วนะครับเป็นลายของเดริกโรสนะครับก็คือ Fast Never Die ตรงนี้ผมจะขายอยู่ที่ 590 บาทนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้เสื้อที่เป็นผ้าฟอกนี้จะเป็น 790 นะครับแต่ถ้าถามว่าซื้อตอนไหนยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับยังไม่ได้ขายนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอาอีกลายหนึ่งอันที่มันมีตัวหนังสือขึ้นมาเพิ่มเนี่ยมาให้ดูในพรุ่งนี้แต่ว่าบอกก่อนว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีขายตัวนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับเรื่องของเดริกโรสที่นอกจากที่ผม tie-in เข้ามาขายเสื้อแล้วเนี่ยมันคือคำถามที่ว่าเดริกโรสเนี่ยจะได้ขึ้น Hall of Fame หรือไม่ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเดริกโรสถ้าหากว่าพูดถึงความนิยมความเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรเนี่ยมันใช่ครับแต่กับผลงานของเขาเนี่ยเอ๊ะมันสมควรที่จะได้ขึ้น Hall of Fame จริงหรือเปล่านะเพราะถึงแม้ว่าตัวเขาจะเคยได้รับรางวัล MVP และเป็น the youngest อายุน้อยที่สุดเท่าที่เคยมีมาแต่ทว่าอายุการใช้งานของตัวเขามันช่างสั้นซะเหลือเกิน แต่ตรงนี้ขอ mark ไว้นิดนึงนะครับว่าการเข้าสู่ Hall of Fame เนี่ยมันไม่ใช่ของ NBA นะครับชื่อของมันคือ Basketball Hall of Fame เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าผลงานการเล่นใน NBA ของเดริกโรสมันจะไม่ได้ยืนยาวอะไรมากนัก แต่ว่าถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปตอนที่เขาเล่นใน high school เนี่ยเฮ้ยมันดีมันยอดเยี่ยมมันรวมผลงานแล้วมันก็โอเค แล้วเอาจริงๆสิ่งที่เดริกโรสทำให้กับวงการบาสเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เคยได้แชมป์ก็ตามแต่ สิ่งที่เขาทำก็คือโอ้โหมันสร้างแรงกระเพื่อมในวงการบาสพูดก็พูดตามตรงนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเดริกโรสคือคนหนึ่งนะครับที่เป็น magnet คือดึงคนเข้ามาดูบาสได้เยอะมากพอๆกับพวกสเตฟเคอร์รี่อะไรอย่างนี้เลยไปดูไฮไลท์เดริกโรสคือแบบแม่งใครทำมาคือยอดดูเยอะหมด ดังนั้นเนี่ยในแง่ของการที่ขยายขอบเขตของบาสเกตบอลให้มันเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเนี่ยเดริกโรสทำตรงนี้ได้ดีครับและหนึ่งสิ่งผลงานสำคัญที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ MVP บางคนบอกว่าเอ้ย MVP มันปีเดียวอ่ะมันก็แค่นิดเดียวมันช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่าถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูนะครับในประวัติศาสตร์ของ Hall of Fame Basketball เนี่ยผู้เล่นทุกคนที่ได้รับรางวัล MVP ของลีก NBA เนี่ยคือได้เข้า Hall of Fame หมดเลยนะครับแล้ว MVP ของ NBA เนี่ยมันสำคัญยังไง มันก็ต้องสำคัญสิครับเพราะว่า NBA เป็นลีกที่ดีที่สุดเป็นบาสเกตบอลอันนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะถึงบางคนจะบอกว่าเอ้ย NBA บาสเกตบอลมันอยู่แต่ในสหรัฐอเมริกามันก็ยังเป็นลีกที่ดีที่สุดอยู่และเป็น MVP ด้วย และถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับผู้เล่นที่ได้รับรางวัล MVP ของ NBA เนี่ยมีเพียงแค่ 35 คนเท่านั้นนะครับอันนี้ที่มันเป็นแค่ 35 คนเนี่ยเพราะว่าแบบบางคนมันได้หลายสมัยไงมันได้แบบบิลรัสเซลอย่างเงี้ยโอ้โหได้ 5 สมัยอะคิดดูแล้วก็วิลแชมเบอร์เลนได้ 4 สมัยอย่างเงี้ยครับดังนั้นไอ้รางวัล MVP ของลีก NBA เนี่ยมันจึงมีความสำคัญมาก แล้วก็แถมยังเป็น the youngest อายุน้อยที่สุดด้วย อันนี้มันก็เลยเขาก็เลยแบบ โอกาสที่จะได้เนี่ยมันก็มีอยู่ ถึงแม้ว่าตอนนี้ล่าสุดนะครับทางด้านของเว็บไซต์ Basketball Reference นะไอเว็บที่มันชอบแบบมีโชว์สถิติตัวเลขอะไรจะออกมาบอกนะครับว่าโอกาสที่เดริกโรสจะได้ขึ้น Hall of Fame เนี่ยมีเพียงแค่ 10.5%เท่านั้น แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปดูตามสถิติจริง ๆ แล้วเนี่ยอันนี้ผมไปอ่านดูในพวกเว็บ Reddit นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องไปอิงเลขขนาดนั้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็มีผู้เล่นบางคนนะครับที่มีแบบว่าไอเว็บ Basketball Reference เนี่ยบอกว่าเนี่ยผู้เล่นคนนี้มีโอกาสขึ้น Hall of Fame ถึงประมาณแบบ 70-90%เลย แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอเว็บ Basketball Reference เนี่ยมันคือดูเฉพาะผลงานในสนาม แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของนอกสนามด้วยเหมือนกัน อย่างผู้เล่นที่ไม่เคยได้แชมป์เลย และเอาจริงๆผลงานก็ไม่ได้ยืนยาวนานมากนัก อย่างตัวเหยาหมิงเองก็ได้เข้า Hall of Fame นะครับ เพราะว่าด้วยผลงานของเขาที่เขาเป็นตัวแบบว่าเหมือนเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน แล้วก็แบบใช้บาสเกตบอลให้มันแบบขยายสู่วงการแผ่เอเชีย คือเป็นเรื่องใหม่อะไรเงี้ยคือมันมีคุณประการอยู่นะตรงนั้นอยู่ ดังนั้นเนี่ยเดริกโรสก็เลยมีโอกาสเหมือนกันครับอ๋อนี่นี่นี่แกชื่อว่าแลรี่ฟอสครับแลรี่ฟอสเนี่ยเป็นผู้เล่นตั้งแต่ปีนู้นพระเจ้าสามเหาหนุนตั้งแต่เล่นคือในเว็บ Basketball Reference เนี่ยบอกว่าคนเนี้ยมีโอกาสเข้าสู่ Hall of Fame สูงถึง 94.2%นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้านะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นหลักฐานยืนยันได้ครับว่าไอตัวเลขตรงเนี้ยเรายังแบบฟันธงได้ไม่100%และสำหรับท่านผู้ชมนะครับคิดว่าเดริกโรสเนี่ยควรที่จะได้เข้าสู่ Hall of Fame หรือไม่ครับแล้วก็มาถึงทีม LA Lakers เลเกอร์เนี่ยผ่านไปก่อนแล้วกันนะเอาคนนี้ดีกว่าครับรอจอนรอนโดเนี่ยก็คือหนึ่งในผู้เล่นที่ retire เป็นแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับแกก็สร้างปาฏิหาริย์ฮือฮาด้วยการกลับมาฝึกซ้อมช่วยทีมมิลวอกกี้บัคส์แล้วตรงนี้เราเห็นภาพครับว่ารอนโดเนี่ยเข้ามาช่วยสอนเป็นจนสุดท้ายก็ได้ความมาว่าด็อกริเวอร์ครับอดีตโค้ชของเขานั่นแหละก็เรียกตัวกลับมา คือด็อกริเวอร์เนี่ยแกเหมือนส่งข้อความไปหารอนโดครับว่าเนี่ยมึงมาที่แคมป์เลยมึงไม่ต้องพูดเยอะมามึงมาเดี๋ยวนี้ <laughs> คือไม่บอกอะไรเลย ตรงเนี้ยเขาบอกว่าตัวรอนโดเองอ่ะจริง ๆ มีความสนใจนะครับที่จะทำงานในด้านของการเป็นโค้ชแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ไปโค้ชแบบพวกเด็กๆก่อนนะครับแล้วทีเนี้ยเหมือนกับด็อกริเวอร์เห็นแววมั้งคือด็อกริเวอร์บอกว่ารอนโดคือหนึ่งในผู้เล่นที่ฉลาดที่สุดเท่าที่เขาเคยฝึกสอนมาคือเคยคุมมานั่นแหละแล้วก็เห็นแววนะครับว่ารอนโดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มี IQ บาสเกตบอลที่ดีและเหมาะที่จะเป็นโค้ชมากเพราะสิ่งที่รอนโดเป็นมันไม่ใช่แค่แบบ vision ที่อยู่ในคอร์ตแต่เป็นสิ่งที่อยู่นอกคอร์ตเขาสามารถสร้างทีมได้ดีเพราะเขารู้ว่าเขาจะเป็นจะต้องพูดอะไรและไม่พูดอะไรคือ timing ในการสื่อสารของรอนโดดี ถึงแม้ว่าในภายนอกที่เราเห็นคือมันจะดูเกรียนก็ตาม <laughs> เนื้อว่าแบบรอนโดแบบผู้หญิงเดินผ่านไปขัดขาเขาอีกแล้วทีเนี้ยพอนักข่าวไปถามตัวรอนโดนะครับว่าเฮ้ยรอนโดคุณเองเป็นผู้เล่น point guard ที่ มีชื่อเสียงในเรื่องของความฉลาดในการเล่นอยู่แล้ว แล้วก็เอาจริงๆตัวเลบรอนเจมอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเลบรอนเจมเคยให้คำสัมภาษณ์ว่ารอนโดคือผู้เล่นที่ฉลาดมากแบบ IQ บาสเกตบอลคือแบบดีม มากๆเลยแล้วก็หวังสักวันหนึ่งว่ารอนโดเนี่ยจะเป็นโค้ชแล้วพอมาแบบนี้มันก็เลยแบบสร้างเสียงกระเพื่อมมีเสียงฮือฮาขึ้นมานิดหน่อยแต่อย่างไรก็ตามครับตัวรอนโดก็บอกว่าจริงๆแล้วการจะเป็นโค้ช NBA ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคิดอยากจะเป็นแล้วก็เป็นเลยเนาะบางทีแล้วบางคนเราอาจจะเห็นอยู่ดีๆมันแวบขึ้นมาอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นได้ไงวะอะไรเงี้ยมันเราก็เห็นแล้วว่าเป็นยังไงคือผมไม่ได้อยากจะไปพาดพิงใครนะครับอย่างตัวดามินแฮม <laughs> คือแวบมาต้องเป็นไงล่ะเพื่อนรอนโดก็บอกว่า ตรงเนี้ยจะเป็นโค้ช NBA ไหมอ่ะขอดูก่อนคือตอนเนี้ยที่มารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของบัคเนี่ยคือเขาต้องการมาเก็บข้อมูลแล้วก็อยากจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยากรู้คือไม่ใช่มาเก็บข้อมูลว่ามาเป็นโค้ชยังไงนะคือมาเก็บข้อมูลในฐานะของแบบว่าตัวเราเองอ่ะทำหน้าที่ตรงนี้ได้หรือไม่เหมาะสมหรือไม่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานของรอนโดนะตอนนี้มันคือ passion ล้วนๆครับมันไม่ใช่ว่าแบบอยากจะได้เงินอยากจะได้รายได้อะไรขนาดนั้นคือนึกออกไหมระดับนักบาส NBA ของรอนโดเขามีแคมป์บาสเกตบอลของตัวเองเนี่ยเขาก็รวยจะตายห่าอยู่แล้วแล้วก็เงินจากที่ได้จาก NBA มันก็จบแล้วครับแต่ว่าตรงเนี้ยถ้ามีโอกาสได้มาทำตรงเนี้ยมันก็เป็นอีกเกียรติประวัติหนึ่งของตัวเองเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่รอนโดบอกนะครับว่าตอนเนี้ยผมขอดูรายละเอียดไปเยอะก่อนแล้วเอาจริงๆรอนโดก็บอกว่าข้อดีของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาไปเล่นหลายทีมแล้วเขาก็เลยรู้ว่าโค้ชแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการทำงานอะไรยังไงเขาก็เลยไปดึงข้อดีข้อแย่อะไรของคนนู้นคนนี้เข้ามารวมกันแล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่ารอนโดมีโอกาสนะครับได้มาเป็นโค้ชเนี่ยน่าจะมาเป็นคู่แข่งกับเจเจเรดดิกเลยไหมเพราะเจเจเรดดิกเนี่ยก็เป็นโค้ชของ LA Lakers ที่แบบว่าเป็นผู้เล่นมาก่อนแล้วก็มี High IQ บาสเกตบอลเหมือนกันเข้ามาแล้วตอนนี้เราโอ้โหอันนี้ผมไปอ่านอันนี้ขอแทรกข่าวเลเกอร์นิดนึงตอนแรกว่าจะไม่พูดแล้วคือแหมดินโจรัสเซลดินโจรัสเซลเนี่ยออกให้คำสัมภาษณ์นะครับว่าคือผมเนี่ยไม่ได้อยากไปพูดจาเสียดสีหรือว่าอยากจะไปเหน็บแนมใครนะครับแต่ว่ากับโค้ชเจเจเรดดิกเนี่ยมันสุดยอดมากเลยครับเขาสามารถที่จะทำแผนขึ้นมาได้อย่างลึกล้ำมี IQ บาสเกตบอลแต่ละ play ที่เล่นโอ้รู้สึกว่าว้าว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 แบบนี้มันทำได้ด้วยจริงๆเหรอแล้วก็ในการดู session ฟิล์มดูอะไรนะดูนั่นแหละแล้วก็ในการดูเทปย้อนหลังเขาสามารถ breakdown ได้เราพูดคุยกันดีมากผมเนี่ยไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กับโค้ชคนไหนมาอย่างยาวนานแล้วคือพูดตรงๆเลยก็คือว่าเจอร์เซลมึงไม่ชอบดาวินแฮมนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ได้อยากจะพูดเสียดสีใครนี่แล้วเดนโจรัสเซลก็ชมเจเจเรดิกด้วยนะครับว่าเนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้แผนการเล่นของทีมเนี่ยมันไปขั้นต่อไปได้แบบ the next level แล้วก็สิ่งที่เจเจเรดิกทำเนี่ยคือคนที่มีความเป็นโค้ชแล้วก็มีความตั้งใจในการ coaching จริงๆโอ้โหนี่ขนาดไม่ได้อยากจะ throw shot ไม่ได้อยากจะพูดเสียดสีใส่ใครอ่านไปนี่ก็กูนึกถึงหน้าดาวิดแฮมอยู่คนเดียวนะกูไม่นึกถึงใครเลยนะครับเดี๋ยวสุดท้ายขอกลับมาที่รอนโดนะครับก็คือตัวดอริเวอร์นะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยตั้งใจอยากจะปั้นรอนโดให้เหมือนมาเป็นแบบว่าโค้ชคนใหม่ของลีกเพราะว่าเห็นแววแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็อยากให้รอนโดมีเส้นทางอาชีพเหมือนกับตัวเขาก็คือเวลาขึ้นนำ 3-1 แล้วก็พลิกกลับมาแพ้ต่อ ไม่ใช่ คือเขาบอกว่าตัวร็อบริเวอร์แต่ก่อนตอนเป็นผู้เล่นก็เป็น point guard เหมือนกัน แล้วตอนแรกเนี่ยตัวร็อบริเวอร์ก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นโค้ชบาสนะครับเขาตั้งใจจะไปทำวงการบันเทิง ไปทำพวกทีวีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแพทไรลี่ครับแพทไรลี่หนึ่งในตำนานโค้ชของ NBA เนี่ยก็โทรมาหาเขาแล้วก็บอกว่า เฮ้ย มึงไม่ต้องทำทีวีหรอก ไม่ใช่ดาราชิบหายดูหน้าตัวเองดิ <laughs> ไม่ได้พูดอย่างนั้นแพทไรลี่บอกว่ามานี่ มึงไม่เหมาะกับทีวีหรอก มึงมาอยู่ข้างสนามเนี่ยมันเป็นโค้ชเนี่ยแบบนั้นอะ work กว่า ซึ่งพอทำตามคำแนะนำก็รู้สึกว่าเออมันเป็นการตัดสินใจที่ถูก แล้วตัวเขาก็รู้สึกว่ากับรอนโดเองก็น่าจะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันครับ